ปั่นล้อเดียวรับไก่ครับ แล้วก็เป็นกุ๊กด้วยครับ
ผมทำงานที่สวนสยามครับ เป็นเจ้าหน้าที่บริการความปลอดภัยทางน้ำหรือว่า lifeguard
เป็นไปรษณีย์อนุญาตอยู่ตำบลเกาะปันหยีค่ะ
เขาเป็นคนดี เขา สุดยอด
สวนสยามเป็นที่ที่ให้ ความสุขกับเด็กๆ เพราะ คนทำงานมีความสุขในการทำงาน
ฝนตกฟ้าร้องเขาจะมาส่งเรื่อยของอะไรไม่เกี่ยว ชาวบ้านสั่งไรก็เอามาให้
สรศักดิ์ ป้อมกาหลงนะครับ มาจากสวนอาหารกระท้อนไก่ลอยฟ้าครับ ชื่อเล่นชื่อปาล์มครับ
ปาล์ม
อะไรลอยฟ้านะฮะโทษที
ไก่ลอยฟ้าครับ
อ๋อไก่ลอยฟ้าพี่อยู่กับพี่ตอนเด็กเลยแล้วก็มีแบบ
ที่แบบ
จักรยาน
ปั่นจักรยานแล้วรับอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ปั่นล้อเดียวรับไก่ครับ แล้วก็เป็นกุ๊กด้วยครับ
แล้วเป็นกุ๊กด้วย
ฝึกมานานยังคะ
ตั้งแต่8 ขวบอะครับ คือมากับแม่ครับ มาล้างจานกับแม่ที่ร้านครับ
อ๋อ คุณแม่มาทำงานที่ร้าน
ใช่ครับ คือเราเห็นพวกรุ่นพี่เขาปั่นอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็แบบว่าเราอยากเป็นอยากลองว่าเขาปั่นกันยังไงอะไรเงี้ยครับ ก็เลยฝึกฝนมาเรื่อยๆครับ กินถ้าตอนนั้นแม่ยังอยู่ ผมก็จะกลับบ้านกินที่บ้านแล้วก็ที่ร้านด้วยนี่แหละครับ
ที่พูดว่า ตอนที่คุณแม่ยังอยู่ ตอนนี้คุณแม่
คุณแม่เสียแล้วครับ ตอนผมอายุ 18 พ่อผมก็เสียตั้งแต่ผมอยู่ป.3 แล้วครับ
ผูกพันกับคุณแม่มากน้อยแค่ไหนคะ
มากครับแบบ มัน พูดไม่ออกครับ แต่รู้สึกว่าแบบ แม่เขาดีกับผมอย่างเงี้ย แต่พอแม่เราไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ มันก็แบบ เหมือนมันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยครับ เราจะปรึกษาใครก็ไม่ได้อะไรเงี้ย เวลาเราทุกข์ใจอะไรเงี้ยครับ
ทีนี้พอหลังจากท่าน จากไปแล้วเนี่ย ตัวคนเดียวเลยไหมคะตอนนั้น
ผมก็ยังมีพี่สาวอยู่ แต่ก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันครับ กับพี่สาวก็อยู่ตัวคนเดียวอยู่ที่ร้านกระท้อนนะครับ ก็คือผมกินนอนที่นั่นเลยครับ
แล้วเจ้าของร้านเขาว่าไงบ้างอะฮะ
ป่าเขาก็ส่งเสริมครับเขาก็เอ็นดูเราอย่างเงี้ยครับเขาดูแลทุกอย่างครับ เรื่องการกินการอยู่ที่อยู่สอนเราอันไหนควรทำไม่ควรทำอันไหนผิดอันไหนถูกเงี้ยครับ
ครับ
เขาเหมือนพ่อผมคนหนึ่งครับเหมือนพ่อคนที่สองที่เขาดูแลผมมาอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่าป๋าใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเรียกว่าป๋าครับ
ครับ
แล้วก็ลูกชายป๋าคือพี่แสบอะครับเขาก็ กลัวผมจะอยู่ไม่ได้ว่าแม่เสียไปแล้วเขาก็เป็นห่วงเขาก็รับผมไปเป็นลูกบุญธรรมไปรับเลี้ยงอย่างเงี้ยครับ และเราปฏิเสธไปว่าเราไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เขาก็ ยังอยู่กับผมอะไรเงี้ยสอน ให้ที่อยู่ที่กินที่พักเงี้ยครับ ถ้าผมไม่มีป๋ากับพี่แสบนี่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปอยู่ตรงไหนผมขอบคุณป๋านะครับที่ดูแลผมตั้งแต่ เด็กยันโตขึ้นมานะครับคอยสอนคอยให้กำลังใจผม ผมไม่เคยเอ่ยปากว่าเคยขอบคุณป๋าเลยแต่ป๋า เป็นคนดี ป๋าเป็นคนที่แบบ คอยให้กำลังใจพนักงานทุกคนอะไรเงี้ยครับ ผมรักป๋าเป็นพ่อคนหนึ่งครับ
อยากจะบอกอะไรกับป๋าที่สุดครับ
ผมอยากให้ป๋าสู้ๆไม่ว่าป๋าจะเจออะไร ขอให้ป๋าสู้เข้าไว้ครับ ป๋าคือเหมือนผมนับถือเขาเหมือนพ่อครับเหมือนพ่อคนหนึ่ง ที่เขาเคยสอนให้เราเป็นคนดี สอนว่าเราอย่าไปลักเล็กขโมยน้อยใคร
สมมุติว่าเจอป๋าครับแล้วมีทองในมือครับจะบอกป๋าว่า
ผมทำสำเร็จแล้วครับผมเอามาให้ป๋าครับ
แล้วป๋าเขาจะรับเหรอครับ
ต้องไม่รู้ครับ
ป๋าครับ
ครับ
ป๋าครับจากไก่กระท้อนลอยฟ้าครับ ป๋าขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณมากครับ นี่คือ น้องในทีมป๋าที่เขารู้สึกว่า ป๋าคือพ่อคนที่สองของเขาครับ
ใช่
เขาไม่เคยพูดความรู้สึกนี้กับป๋าถูกไหมครับ
ไม่เคย
เขารู้สึกว่าป๋าคือพ่อคนที่สองป๋ารู้สึกยังไงกับปาล์มครับ
ก็ชื่นชมเขามาตลอด เขาเป็นคนดี เขาสู้ชีวิตครับ เขา สุดยอด
ป๋าครับ
ป๋าครับนี่ผมทำให้ป๋าครับ
เป็นทองคำครับเขาบอกทีมงานว่าเขารู้สึกว่าทองเป็นสิ่งที่มีค่าและเขาอยากมอบสิ่งนี้ให้กับ คนที่เขารู้สึกว่าเป็นพ่อคนที่สองของเขาครับ
ก็ยังกตัญญูเหมือนเดิม อันนี้ ป๋าก็คิดว่าคนที่สมควรที่สุด ก็คือ ภรรยาในอนาคต ป๋าก็ ฝากให้ ในโอกาสที่จะแต่งงานเร็วๆนี้ นะครับ
ป๋ามอบคืนให้ครับ
โอ้ครับ
นอกจากนั้นป๋า ซื้อสร้อยอันนี้มาจากสวิตเซอร์แลนด์ เป็นทองเค
โอ้นี่คือสร้อยคอที่ป๋าใส่
ครับ ไม่เคยถอดครับ
กี่ปีแล้วครับป๋า
20 ปี
ขอบคุณครับ
ผมชื่อวิชิตพจนาอารีวงศ์ชื่อเล่นว่าแก่นครับ อายุ 57 ปี เรียกพี่ก็ได้นะครับ ผมทำงานที่สวนสยามครับ เป็นเจ้าหน้าที่บริการความปลอดภัยทางน้ำหรือว่า lifeguard
ทำยังไงถึงได้มาทำงานนี้ฮะ
ผมเห็นจากทีวีครับ เห็นจากทีวีแล้วโอ้โห เห็นคนก็เล่นแล้วสนุกมากนะครับ ผมเพิ่งมาสมัครงานที่นี่
มาเพราะเห็นในทีวีว่ามันดูน่าสนุก
น่าสนุกครับ อยากเล่นด้วย
<laughs> อยู่ที่นี่ทำที่นี่จะได้เล่นทุกวัน
อ๋อครับ
ครั้งแรกเขาบอกว่าเต็ม
ค่ะ
ไม่มี เราก็กลับบ้านก่อน มาครั้งที่สองอีก ยังไม่ว่างเลยน้องรออีกมาจนครั้งที่3มันได้ครับ ได้สมัครแต่ก็ต้องไปสอบว่ายน้ำ 1,500 เมตร เปิดคลื่นให้ด้วย
โอ้โห
เปิดคลื่นให้เราว่ายด้วย
ที่ทะเลกรุงเทพเรานี่เลย
ว่ายที่ทะเลกรุงเทพเลยครับ เปิดคลื่นด้วยนะครับแต่ว่ายไปแล้วประมาณ 1,500 เมตรเนี่ยเวลา 30 นาที ผมทำได้ 31
โอ้โหแล้วไงอะคะ
น้องกลับบ้านไปซ้อมก่อน
โอ้โห
เดี๋ยวมาใหม่
นาทีเดียว
นาทีเดียว
คือโหดขนาดนั้นเลย
เขาก็ต้องเข้มครับ
เขาให้กลับไปฝึกซ้อม ฝึกซ้อมยังไงคะทีนี้
ก็รุ่นพี่เขาก็บอกให้ว่า ถ้ามีคลื่นมาให้ทะยานลอยไว้ แต่คลื่นลงเนี่ยว่ายให้เร็วเลยน้องว่ายให้เร็วเลยเพราะมันจะพาตัวเราไปให้เร็ว กลับมาอีกทีเท่านั้นแหละผ่านครับ
โอ้โห
ทั้งหมดกี่ครั้งคะ
5 ครั้งครับเราได้แล้วโอ้โหสุดยอดได้ทำงานที่นี่แล้วก็เราได้เล่นแล้วสมหวังเราแล้ว
เป็นยังไงคะเหมือนกับที่เราคิดไว้ไหมคะความสนุกนั้น
แรกๆผมขึ้นไปผมก็กลัวเราก็ลงแบบช้าๆก่อน อยากรู้ว่าเราลื่นลงไปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ
เขาก็สอนวิธีให้ไกลลื่นให้ไกลให้เร็วนะครับ
ทำยังไงคะสอนหนูหน่อยได้ไหมคะหนูชอบ
เผื่อไป
เราเกงดึงให้ตึงก่อนเลยครับดึงให้ตึงเหมือนกับเข้าวินไว้ก่อนเลยครับมันจะลงมาเร็ว
อย่าเพิ่งผ่านตรงนี้ฮะ
อันนี้หนูไม่น่าจะเอาไปใช้ได้
คือของผู้ชายใช่ไหมเอาแบบลักษณะของผู้ชายแล้วกัน
ดึงแกให้ตึงก่อนเลยครับ
ค่ะ
ดึงแกให้ตึง
แล้วให้เข้าไปในวินนั้น
ครับถ้าแรงกว่านั้นอีกมันจะเร็วขึ้น
มันไม่ไหม้เหรอคะ
ไม่ครับมันมีน้ำหล่อลื่นอยู่ครับน้ำหล่อลื่นตลอดเวลาไม่มีเวลาแล้วมันจะเร็วมาก
แล้วพอวันนี้เนี่ยจนเราได้ไปเป็นพนักงานจริงๆได้เล่นสไลเดอร์สมใจแล้วเนี่ยค่ะ
ครับ
รู้สึกยังไงคะ
มันเหมือนดังฝันที่เราตั้งใจไว้อะแล้วเราได้ติดทีมในสไลเดอร์ด้วยครับทีมสไลเดอร์ผาดโผนด้วย
เหรอคะ
ครับ
โอ้โห
แบบ happy มากผมทำวันนี้ก็เพื่อพนักงานทุกคนนะครับนะอยากให้พนักงานทุกคนออกกำลังกายวันละ 30 นาที เพื่อให้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับถ้าคุณทำได้ร่างกายคุณก็จะ firm นะครับและก็จะได้ดูแลครอบครัวได้อย่างดีครับ
ฉันชื่อนางสาวพิชานันท์เหมินมาจาก ตำบลเกาะปันหยีอำเภอเมืองจังหวัดพังงาค่ะเป็นไปรษณีย์อนุญาตอยู่ตำบลเกาะปันหยีค่ะ
มีกี่คนทำคะ
คนเดียวค่ะ
นั่นก็คือ
นางสาวพิชานันท์เหมินค่ะ
คือเรียกได้ว่าเป็นคนรับส่งไปรษณีย์ที่สวยที่สุด
ค่ะ
โอเค
แล้วมาเริ่มทำอาชีพนี้ได้ยังไงอะคะ
ตอนแรกเรียนอยู่วิทยาลัยเกษตรกรรมพังงาแต่ว่าพอดี พ่อไม่สบายเป็นอัมพาต ก็เลยทำงานในจังหวัดได้ดูแลพ่อแม่ด้วยค่ะ พอดีคนว่างพอดีที่ไปรษณีย์ แต่เขาบอกว่าไม่ได้นะน้องเป็นผู้หญิง แต่เราบอกว่าเราทำได้ ให้โอกาสสักครั้งได้ไหมเราว่าแบบนั้น
โอ้ ที่เคยไปส่งมาครั้งไหนที่ว่ายากที่สุดคะเล่าเรื่องเหตุการณ์ยากๆให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ยากวันที่มีฝนตกลมแรงนะฝนตก บางครั้งเราอยู่ในเรือเราก็หัวใจอยู่ปลายตีนแล้วตอนนั้นก็เราคิดว่าเราก็ทำไม่ได้นะแบบนั้น แต่เขาบอกว่า เอาของมาย่างน้องเอาของมาย่างนี่พี่ต้องการด่วนเราบอกว่าเดี๋ยวรอแป๊บเดียวนะเดี๋ยวเอาไปให้ทันทีเลยแต่พอดีมันเป็นลมมรสุมอย่างนี้เราก็ไปไม่ได้ก็ลำบากแต่ก็ต้องไปนะต้องใส่เสื้อฝนไปตากฝนไปให้เลย
โอ้โห นี่ทุ่มเทมากนะพี่นันแบบ ทุ่มเทกับอาชีพมากจริง
เหนื่อยแต่ว่าภูมิใจที่ได้ อยู่ในคนในชุมชน ก็อยากทำงานไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่เลยค่ะ
เคยลางานบ้างไหมพี่
เนี่ยมาวันนี้เลย
มีหลายๆคน มีความรู้สึกในใจที่อยากจะบอกกับพี่นัน
ค่ะก็อยากจะบอกจารมล่าว่านะว่าขอบคุณแทนทุกคนที่นี้นะที่ว่าอุตส่าห์เสียสละเวลาเอาของมาให้คือของบางสิ่งบางอย่างมันก็นักบางเบาบางแต่แกก็พยายามที่ว่าจะเอามาให้คนที่นี้ให้ได้ไม่ว่าจะมีพายุมีลมฝนตกแดดเอาวันเผื่อแกก็ต้องเอามาให้ได้อะค่ะก็ฝากขอบคุณแทนทุกคนที่นี้ด้วยค่ะ
อยากให้คุณนันนี้ทำงานนี้ ไปตลอดเพราะว่า คนอื่นเฉพาะกอปัญญีนี่ จะให้เหมือนคุณนั่นนี่รู้สึกว่า ผมห้าอยาก
ลมล้านี่เขาจะ ช่วยเหลือแบบบางคนนั้นเขาลืมของเกถาเลยโทรศัพท์เลยเขาจะ พามาให้ถึงบ้านเลย
เป็น ปั้นใจของชาวบ้านเลยเพราะว่าฝนตกฟ้าร้องเขาจะมาส่งเรือของอะไรไม่เกี่ยว ชาวบ้านสร้างไรก็เอามาให้ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นของไปรษณีย์ บางทีผักสือพักสือผลไม้รวมล่าก็ยังช่วยชาวบ้าน เป็นคนมีน้ำใจมากครับ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ